ชื่อเล่นชื่ออ้อยใจ ที่โรงเรียนเพื่อนเรียกอีอ้อย ในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุด ถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะโบเป๋ ถามว่าเหงาไหม ก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้ คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไร เราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหนาวโอ้ย โอ้ยหิวก็หิว โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพิซซ่าปลาทูหนูเน่า เฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้ว ส้มตำปลาร้าพันปี อื้อหือกลิ่นหอมชื่นใจ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวจะกินแล้วนะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ เอามานี่ปลาร้าของฉันนะ ไม่เอาฉันจะกิน กิน เอามานี่ กินคนเดียวไม่ได้ ฉันจะกินด้วยเอามา หา เอ๊ะพี่เสียงอะไรอ่ะ เราไปดูกันไหม ไปทำไม ไม่ต้องไปหรอก ก็แค่เสียงเพลงนั่นแหละ เอาก็หนูอยากรู้ว่า ไปดูกันเถอะพี่ โอ้ย รำคาญจริงๆเลย ไปสิไป ไปก็ไปไป เฮ้ยพี่เขาทำอะไรกันนะเฮ้ยดูสินะดูสิเขาทำอะไรกันนะ อ่ะจะรู้ได้ไงแกก็ดูสิเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เนี่ยเขากำลังกินอะไรกันอีกแล้วอ่ะนั่นนะเขากินอะไรกันนะ พี่เนี่ยเขากำลังเต้นกันแล้วเขากำลังเต้นกันแล้วเนี่ย เออรู้แล้วนะรู้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บอ่ะ โดนอีกแล้วอ่ะ
หยุดก่อนเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเขาได้ยิน เอ๊ะ นั่นเสียงอะไร
พี่เสียงจิ้งจกที่ไหนทักอ่ะอุ้ยเสียงจิ้งจกอ่ะ
แม่เอาซะเคิมเลย แกเป็นใครเนี่ย มาทำอะไรแล้วแบบล่อๆที่บ้านฉันเนี่ย ฮะ
คุณพี่คะ หนูสองคนหิวเหลือเกิน เห็นพวกพี่มีความสุขได้กินของดีๆช่วยแบ่งให้พวกหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ให้ ไป ไปขอที่อื่นเลยไป ไป ไปอยู่นี้เลยไป ไป
แม่จ๋า วันนี้หนูไม่มีข้าวมาให้แม่เลยจ้า แม่จ๋าแม่หิวไหมจ๊ะ
เอ้ยไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่ไม่หิวเท่าไหร่
แม่ แม่จะตายแล้วเหรอจ๊ะแม่จะตายแล้วเหรอ
แกยังไม่ตายเอ้ยไม่เป็นไรจ้ะลูก
แม่ วันนี้หนูได้ไปเห็นคนในหมู่บ้านเขาได้กินของดีๆอาหารอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย และเขาก็มีของขวัญสวยๆมากมายเลยอะแม่ เห็นแล้วหนูอยากได้เลยอะอันหนูอยากได้แม่
แม่ไม่หิวเท่าไหร่
แม่จะตายแล้วเหรอจ๊ะแม่จะตายแล้วเหรอ
แกยังไม่ตาย
แม่ วันนี้หนูได้ไปเห็นคนในหมู่บ้านเขาได้กินของดีๆอาหารอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย และเขาก็มีของขวัญสวยๆมากมายเลยอะแม่ เห็นแล้วหนูอยากได้เลยอะอันหนูอยากได้
เอ้ยเป็นไรไม่รู้เดินไม่ไหวเลย
แม่ แม่ป่วยใกล้ตายนะเนี่ย
อ้าวลืมตัว
หนูอยากได้ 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 หนูอยากได้
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวแม่จะหามาให้ลูกแล้วกันนะพวกของขวัญของกินของใช้อะไรเนี่ยหนูอยากได้อะไร เดี๋ยวแม่ไปหามาให้เออเอออืมอืม เอาละ แม่ไปแล้วนะ เออเอออืมอืม
โอเคแม่ เย้ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อง ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย ลูกมันแดงๆและกินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกก็เอ่ยเอ๊ะมันลูกอะไรเว้ยอ๋อลิ้นจีลิ้นจี ลิ้นจีลิ้นจี อย่าลืมนะพี่ซื้อลิ้นจีมา10 กิโล
เอ้ยพวกนี้นี่สุดเกินจะบรรยายเอ้ย
ถ้ายังไม่พบรักแท้ มาลองคบกับคนแก่ก่อนไหม
คุณมีแฟนหรือยังอ่ะ
ใครจะมาสนใจผม
ฉันไง ฉันไง
ผมเป็นนักโบราณคดีนะครับ
ฉันอยากให้คุณมาค้นหาชีวิตฉัน
อะไรเนี่ยยาย ไปไปไป เล่นอะไรเนี่ย
ยาย ยาย นี่มันผัวฉันนะ ยาย
แฮ่ ยายหยอกเล่นนะลูกเอ้ย มีเงินให้ยายสักหน่อยไหมล่ะ เออ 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 ยายจะเอาไปซื้อของขวัญให้ลูกๆของยายนะมีไหมลูกขอยายสักหน่อยนะ
โอ๊ยมีก็ไม่ให้หรอกยาย ไปกันเถอะที่รัก
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โฮโฮ โฮโฮโฮ เดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าดูอยู่นานแล้วนะ ท่านจะไปขอจากคนอื่นทำไม เอาอย่างนี้ ในวันที่ 25 ธันวาคม ให้บอกลูกของท่านนำถุงเท้าไปห้อยไว้ที่กองไฟ อ๋อ แล้วอย่าลืมอธิษฐานล่ะ ว่าอยากได้อะไร โฮโฮโฮข้าไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน <coughs> ท่านเป็นใครหรือ ข้านะหรือ ข้าก็คือ นักบุญนิโคลัส หรือเรียกเขาว่าซานตาคลอส เรนเดียร์ เรนเดียร์ โฮโฮโฮ ลูกๆเอ้ยวันนี้วันที่ 25 ธันวาคมแล้ว เตรียมถุงเท้าหรือยัง เตรียมถุงเท้าหรือยังลูกเอ้ย
เตรียมแล้วจ้ะแม่
โฮโฮโฮ มาแล้วเด็กๆ นี่เอาไป เอาไป เอาไปคนละกล่องสองกล่อง โฮโฮโฮ
แม่ แม่ หนูได้ของขวัญวันคริสต์มาสแล้ว เย้ เย้ ดีใจ ดีใจจังเลย
แล้วหนูอธิษฐานอะไรล่ะลูก
หนูอธิษฐานว่าจะได้ร้องรำทำเพลงในคืนวันคริสต์มาสนี้
จัดไปเด็กๆ music ปีหน้าเจอกันใหม่นะเด็กๆอ๋ออย่าลืมเตรียมถุงเท้าไว้นะ โอ้โอ้โอ้